ฟังก์ชันอัปเดตโปรไฟล์และเปลี่ยนชื่อ ตั้งชื่อสคริปต์ที่ต้องการ ต่อไปทำการเพิ่ม action เพิ่มอัพอวตาร แพ็คโฟลเดอร์รูป ลบรูปที่ใช้แล้วออก ข้ามหากมีรูปโปรไฟล์อยู่แล้ว ทำการนำแพ็คโฟลเดอร์รูปมาวาง เลือก Delete Use Image เพื่อไม่ให้ใช้รูปซ้ำ เรียบร้อยแล้วกด Add ต่อไปเป็นการเพิ่มฟังก์ชันเปลี่ยนชื่อ เลือก Name Set by User เลือก Enter List of Full Name ให้ทำการเพิ่มนามสกุลและตามด้วยชื่อ เมื่อเรียบร้อยแล้วกด Save จากนั้นกด Add เลือกสคริปต์ที่ทำการสร้าง กด Save ทำการเลือกบัญชีที่ต้องการรัน จากนั้นกด Start